ของแต่งห้าแสนไม่ต้องไปพูดเยอะนะคนเล่นเขารู้กันโอ้ยของแต่งสามแสนคันนี้นะครับผมเอาไปสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับร้านบีทไบค์ช็อปนะครับวันนี้นะครับพี่บีทเอาสปอร์ตตัวพันมาเลยนะครับผมมาให้ดูนะครับรถที่ยังว่างอยู่ใครชอบแบบไหนตัวพันแบบไหนมากันเลยนะครับมีหลายค่ายมาเริ่มมาที่ Honda ซี บี อาร์ พัน ดับเบิล อาร์ คันนี้หน่อยแนะนำกันแบบว่าสวยจัดเลยคันนี้นะครับผม ที่สำคัญ สองพัน กิโลเมตรโอ้โห สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทดาว ห้าหมื่นห้าพัน ค่างวดอยู่ หกพัน สภาพป้ายแดงแบบนี้จัดทรงแบบหล่อๆเลยท่อลั่นๆ อุ้ยฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยสีเดิมโรงงานทุกจุดรับประกันเลขไมล์แท้นะครับผมอ้าวมาต่อกันที่นะครับซูซูกินี่เป็นไงโลมาใครชอบ แอล แปด ต้องจัดคันนี้เลยนะ และที่สำคัญวิ่ง หกพัน โลสภาพป้ายแดงนะครับอุดกระจกโยชิชิว เอ็ม อาร์ เอ นะครับครอบถังครอบเฟรมนะท่อเลดฟิตนะครับวิ่ง หกพัน โลนี่ก็ลั่นเหมือนกัน โอ้ย หกพัน โลนะ ชอบต้องมาจัดเลย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทดาว สี่หมื่นเก้าพัน นะซื้อเงินสดพี่บิ๊กทำส่วนลดให้ สองหมื่น แล้วกันเหลือ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่างวดอยู่ เก้าพัน เงินเดือนประมาณ สองหมื่น ปลายๆซื้อได้แล้วมาต่อเลยคันนี้ เอส พัน เดี๋ยวมันอาของแต่ง ห้าแสน บาทรอจัดคันนี้นะครับผมราคาหกสองเก้าพี่บิ๊กทำส่วนลดไป สามหมื่น ใครซื้อเงินสดเอาไป ห้าเก้าเก้า ของแต่ง ห้าแสน ไม่ต้องไปพูดเยอะนะคนเล่นเขารู้กันถ้าไม่ถึง ห้าแสน พี่บิ๊กคืนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะรับประกันว่าของแต่ง ห้าแสน บาทคันนี้วิ่ง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรดาว หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่างวดอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ของแต่งแบบไม่ต้องพูดถึงทั้งคันอ่ะมาต่อเลยนี่ไฮไลท์เลยคันนี้ซูซูกินะเขาเรียก เอ็ม สาม นะครับปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เลยคันนี้ดูดูเลขไมล์หน่อย สี่พัน โล โอ้โห ของแต่ง สามแสน คันนี้นะครับผมเอาไปเอ่อราคาเท่าไหร่ดีวะ ห้าเก้าเก้าดีป่ะเออห้าเก้าเก้าชอบต้องมาจัดกันไปเลยนะของแต่ง สามแสน ได้ล้อมาเชสด้วยนะปั๊มบนโลโก้แดงท่อแต่งห้าเก้าเก้านะครับเดี๋ยวเงินดาวติดตามกันนะครับผมเป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้นะครับผมเจ้าของมือเดียว มาต่อคันสุดท้ายวันนี้นะครับผม แซด เอ็กซ์ สิบ นี่เป็นไงล่ะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ปี สองพันสิบแปด ฟรีดาวออกรถศูนย์บาทไปเลยค่างวดอยู่ เก้าพัน ชอบต้องมาจัดกันไปนี่คาร์บอนเต็มนะครับผมสวยใสนะใครที่ชอบนะหรือถ้าใครไม่ชอบไม่ได้มีแค่นี้นะครับมีอีกนะครับผมติดต่อสอบถามร้านบิ๊กไบค์ช็อปได้เลยนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยส่วนลด ห้าพัน ถึง สามหมื่น ทุกคันในร้านนะครับผมไม่ได้มีแค่นี้นี่อยู่ข้างหลังอีกเป็นร้อยนะครับผมเอาฝากไว้ด้วยวันนี้พี่บิ๊กขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวครับสวัสดีครับ